เชียร์ติดขอบเวทีจนวินาทีตัดสินเลยนะคะสำหรับนักร้องชื่อดังปุ๊ อัญชลี หลังจากที่รุ่นน้องคนสนิทเชียร์ ฑิฆัมพรและหมอเจี๊ยบ ลลนา ขึ้นชกแลกหมัดกันในรายการชื่อดัง จนเกิดเป็นประเด็นดราม่าผลค้านสายตาคนดู ล่าสุดเจ้าตัวเผยว่ารู้สึกตื่นเต้นมากๆ ส่วนตัวก็เชียร์ทั้งคู่ เท่าที่ดูสูสีมากสำหรับตัวเอง ไม่ขอเข้าข้างใคร เพราะทั้งคู่ทำสุดความสามารถ ไม่ควรมีใครแพ้นอกจากนี้เจ้าตัวยังประกาศอีกว่าหากมีโอกาสจะขอดวลกับเปิ้ล หัทยา รับประกันความมันไม่ต้องกลัวเดือดร้อนเพราะรุ่นใหญ่หนังเหนียว
อะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกมีคุณค่าสำหรับตัวเราเองโดยเฉพาะด้วยเพราะฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนทุกคน น้องเชียร์เขา ก็โทรมาเชิญ พี่ก็อ้าวน้องจะต่อยเหรอ ต่อยกับใครน้องกระเจี๊ยบโอ้เหรอ ตายจะเชียร์ใครดีเนี่ย <laughs> คือชอบน้องทั้งคู่ แล้วก็เพื่อนพี่ก็สนิทกับคุณแม่เขาด้วย ก็เลยต้องไปเชียร์น้องเชียร์โดยอัตโนมัตินะแต่ใจก็เชียร์น้องเจี๊ยบเหมือนกัน คือไม่อยากให้ใครเจ็บอ่ะสวยทั้งคู่อ่ะไม่อยากให้มีบาดแผล แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆเลย มีความรู้สึกว่าชอบมันย้อนตัวเองว่าเออถ้าเราอ่อนกว่านี้สัก 30 ปีเราคงได้ต่อยแน่เลยเนี่ย
แต่คนมองว่าเป็นมวยดาราต่อยเล่นๆหรือเปล่า
ไม่ก็ต่อยแบบผู้หญิงไง ก็ดูหมัดไม่หมัดอาจจะไม่แรงแต่ตัวเขาเองอ่ะหมายถึงว่าเขา
ฮุกตลอด
ใช่ใช่หมายถึงว่าแต่เวลาเขาโดนอ่ะเขาก็ต้องเจ็บละครั้งยกที่3ก็น้องก็ยังมายืนได้อยู่แต่สักพักอ้าวผมก็ต้องนั่งแล้วก็เลยรู้สึกอุ๊ยเริ่มให้ยาดมเสร็จแล้วก็มีออกซิเจนมาแล้วก็
มีดราม่าว่าเพราะว่าเชียร์ฮุกมากกว่าหมอเจี๊ยบ
มันมีดราม่าค้านสายตาคนดู ใช่ใช่
ตามที่พี่ปุ๊ตามที่พี่ปุ๊ดูแล้วเรารู้สึกยังไง
จากที่เราดูติด
แต่
บ้างครับผม
ขอบเวทีเป็นยังไงบ้าง
เท่าที่พี่ที่ดูแล้วว่าสูสีมาก จะให้ชนะก็ได้ หรือจะให้เสมอก็ได้
อือหือ
พี่ว่าทุกทั้งน้องเจี๊ยบทั้งอะไรคือน้องเจี๊ยบเนี่ยเขามาได้คะแนนคืนตอนช่วงยก 2กับยก3จริงๆค่ะมีก็แล้วแต่
หลัง
คนจะเห็นนะการเสมอกันเนี่ยพี่ว่ายุติธรรมที่สุดเลย
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆ อีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ